สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะ มีพระแท้บ้านๆดูง่าย มาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ ช่องของเรานะคะ เน้นพระแท้ดูง่ายและราคาถูกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนและชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ หนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พระนะคะขายวันต่อวันนะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น อี พี ที่ สี่สิบหก นะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ มีของมาแจกนะคะ นี่เลยค่ะพี่ของแจกของวันนี้นะคะพี่ สวยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อแพรนะคะ ของแถมแจ่มๆเลยค่ะพี่ ถ้าใครมียอดซื้อสูงสุดนะคะพี่ ได้รับองค์นี้ไปเลยนะคะ สวยนะคะพี่ ของแถมสวยมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามปีสองห้าหกสี่นะคะพี่ หลังแผ่นยันทองแดงนะคะพี่เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะพี่สวยเลยนะ เผื่อใครชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ ถ้าใครชอบหนุมานนะคะ พี่จัดเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นหนุมานเนื้อผง หลังมีรอยจานอักขระนะคะพี่ เก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เก่าเลยนะคะพี่เป็นหนุมานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดสองหน้านะคะพี่ เก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้เลี่ยมพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เผื่อใครชอบนะคะปิดตาองค์นี้ ราคาไม่แพงนะคะพี่ ห้าร้อยห้าสิบ เลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมหลวงพ่อยุ้ยนะคะพี่ วัดบางกะปิรุ่นสามสวยมากนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะคะพี่กรุงเทพ สภาพใช้นะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่น้องขอที่ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะพี่ นี่นะคะ สภาพใช้งานนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จแพรพันเนื้อลายนะคะพี่ โรยผงตะไบนะคะ มีเกศาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพี่ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่ มีหมายเลขด้านล่างฝั่งตะกรุดด้านขอบบนสวยมากนะคะพี่ ถ้าใครชอบต้องจัดแล้วนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่เผื่อใครชอบนะคะ สวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงกำแพงแก้วหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่องค์นี้ จังหวัดอยุธยานะคะพี่น่าสะสมมาก ขายดีนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงตาพันวัดใหม่ อมตะรสนะคะพี่กรุงเทพ ปลุกเสกปีสองห้าศูนย์สองนะคะพี่หายาก ผสมมวลสารสมเด็จบางขุนพรหมเยอะมากนะคะพี่องค์นี้ น่าใช้น่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองพันห้าร้อยนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่านะคะ หายากด้วยนะคะพี่ เผื่อใครชอบของเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระรูปหล่อสมเด็จโตวัดระฆังเนื้อทองผสมนะคะพี่ หลังยันมีกิ่งนะคะพี่หลวงปู่นาควัดระฆังสร้าง ปีสองสี่เก้าห้า สวยมากนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่น้องขอที่แปดร้อยนะคะ มีกิ่งข้างในนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเนื้อดินนะคะ สังกัจจาย มีกิ่งนะคะพี่ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามปลุกเสก น่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่น้องขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงกุวัดใหม่ปากบางนะคะพี่จังหวัดอยุธยา ผงวิเศษสมเด็จโตเขาว่าสมเด็จโตเสกนะคะพี่องค์นี้ น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อย เลี่ยมด้วยนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อดินพิมพ์โคนสมอนะคะเก่ามากนะคะพี่ สวยมากนะคะพี่องค์นี้ น่าบูชามากนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่ห้าร้อยนะคะ อันใหญ่อยู่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ มาสองเหรียญเลยนะ เผื่อใครชอบนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่ฉลองอายุครบหกสิบสามปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ สองเหรียญนี้นะคะพี่สวยมากนะคะ ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะพี่ ให้สิทธิ์คนจองก่อนนะคะราคาถูกมากนะคะพี่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่ามากนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ เพื่อใครชอบนะคะพี่องค์นี้ เป็นพระสังฆจายเนื้อทองผสมเก่ามากนะคะพี่น่าสะสม อันนี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยห้าสิบ เผื่อใครชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญในหลวงรอเก้าสภาพใช้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นกฐิน ปีสองห้าห้าแปดนะคะพี่ เนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่สวยมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยห้าสิบนะคะสวยมากนะคะพี่ตอกโค้ดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสายสิญจน์ไหม้หลวงพ่อจวนนะคะ วัดหนองสุ่มนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรี สวยมากน่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ใครเร็วใครได้นะคะพี่ขายดีมากนะคะองค์นี้ มีคนถามถึงเยอะนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ เผื่อใครตามหานะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขำวัดปากน้ำฉวางนะคะพี่ ปีสองห้าศูนย์ห้า จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าน่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ สภาพสวยเดิมนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่พันห้านะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่รีบจัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นแพะเขาแกะไม่ทราบที่นะคะพี่มีรอยจานอักขระใต้ฐานนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เผื่อใครชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น จิ้งจกเนื้อทองแดงไม่ทราบที่นะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบ ถ้าใครชอบนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ ใครสายประหลัดขิกนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะคะอันนี้ อันนี้นะคะพี่เป็นประหลัดขิกฝังมุกทั้งตัวนะคะพี่บรรจุกิ่งด้วยนะคะไม่ทราบที่นะคะพี่สวยมากน่าสะสม มีกิ่งด้านไหนนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อย สวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ อันนี้นะคะ นี่เลย น้องเพิ่งได้มานะคะพี่ นี่นะคะเป็น เกศพายุรัตนะนะคะพี่เก่ามาก ยุครัตนะเลยนะคะพี่ได้สี่อันนะคะพี่อันที่หนึ่ง อันนี้นะคะพี่อันที่สองนะ อันนี้นะคะพี่อันที่สาม อันนี้นะคะพี่อันใหญ่หน่อยนะคะอันที่สี่ สี่อันนะคะพี่ขอที่สี่พันห้านะคะ เพิ่งได้มานะคะพี่ เพิ่งเคยเจอนะคะพี่ ได้มาสี่อันนะคะ นานๆเจอทีนะคะพี่ นี่นะคะพี่ สี่อันนะคะ ขอที่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะคะพี่ หนักๆเลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะพี่นี่เลยนำเสนอนะคะพี่ เพิ่งได้มาน่ารักมากนะคะพี่ นี่ ได้มาสองตัวนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นนกคุ้มนะ ดินผสมผงนะคะพี่วัดหอระฆัง จังหวัดชัยนาทนะคะพี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสก นี่นะคะพี่เผื่อมีใครชอบนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวแรกก่อนนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่ตัวแรกนะคะ เป็นตัวเมียนะคะพี่ ตัวเมียนะคะจะมีกิ่ง มีกิ่งด้านในนะคะ นี่นะคะคือตัวเมีย ถ้าใครชอบนะคะพี่ น่ารักมากนะคะพี่ มีอักขระตรงนี้ด้วยนะคะพี่ เผื่อใครชอบนะคะ ตัวต่อไปนะคะพี่ ตัวนี้นะคะพี่เป็นตัวผู้ ตัวผู้จะไม่มีกิ่งนะคะพี่ แต่ว่ามีชื่อวัดหอระฆังด้านหน้านะคะพี่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีชื่อวัดหอระฆังนะคะนี่ ตรงนี้นะคะจะมีชื่อวัดหอระฆัง สองตัวนี้นะคะพี่ น้องขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะพี่ ถูกมากน่ารักด้วยนะคะ เผื่อใครชอบนะคะพี่ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการพระแบบไหน หรือพระชนิดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ วันนี้นะคะพี่แจกองค์นี้นะคะ ใครมียอดสูงสุดนะคะ พี่ได้รับไปเลยนะ สวยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อแพรนะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะพี่ คลิปนี้นะคะพี่ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ